กราบสวัสดีครับ อะไรเนี่ย เป็นหมอกเป็นเหมยหมดเลย ควันอุควันอุ้ม โอ้โห ใครมากุมถ่านแถวเนี้ย <laughs> อู้ไทยแหมเมาะ อยากรู้จังเลยภาษากลางกุมถ่านนี่เขาพูดยังไงนะ วันนี้ผมปามาแอ่วสวนดอกไม้ลลิตาคาเฟ่ครับผม ก็บ่ใกล้บ่ไกลครับ อยู่ในตั๋วเมืองเจียงฮายนี่เองครับผม หรือว่าทางไปวัดห้วยปลากั้งเลยครับ มาผ่อดอกไม้แต่ละอย่างเปิ้นจัดสวนได้สุดยอดเลยครับผม เป็นหมอกเป็นเหมยควันอุควันอุ้มหมดครับ อันนี้ก็ดอกอะหยังบ่ฮู้ ผมก็บ่เคยฮู้จักนะครับเนาะ ก็ปามาแอ่วครับ ดอกนี่หลายบ้านหลายจองถ้าจะมีอยู่ครับ อันนี้ก็คือดอกเอื้องนะครับเนาะ เข้ามาผ่อดอกผ่อดวงมันตึงจุ่มตึงเย็นครับ ตี้บ้านท่านผู้ชมทุกท่าน ถ้าจะจัดสวนดอกไม้ไว้อยู่ครับ บ่หน้าบ้านก็หลังบ้านนะครับเนาะ เฮือนไหนก็จะมีอย่างน้อยครับ ปลูกดอกปลูกดวง อย่างน้อยก็ถ้าจะเป็นดอกตี้เก็บไปวัดไปวานะครับ ท่านผู้ชมท่านใดตี้จัดสวนดอกไม้หน้าบ้านหรือหลังบ้านงามๆ ลองส่งรูปใต้คอมเมนต์ผ่อละครับ เพื่อผมจะเอาไปเป็นตัวอย่างน้อยครับผม บ้านใดเฮือนใดตี้ปลูกดอกปลูกดวงนะครับ เออ เจ๊ามาตึงหดน้ำโซ่โซ่ แลงมาก็หดน้ำมันตึงผ่อม่วนครับเนาะ ลองส่งรูปมาใต้คอมเมนต์ผ่อนะครับผม ขอบคุณครับ